สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Name is Khumsup Channel นะครับ วันนี้ก็เป็น Eatary Number two แล้ววันนี้เราก็ได้ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ Japanese Cotton Cheesecake ครับผม ขายอยู่ที่ร้าน หนึ่งหกแปด นะฮะ มีคนแนะนำมาบอกว่าอันนี้อร่อยมาก มันเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ นี่ก็ซื้อมาวันสองวันแล้วครับ พอดีเพิ่งว่างมากินรีวิวกันเนาะ เริ่มกันเลย หน้าตาของยี่ห้อก็จะเป็นแบบเนี้ย ใครเห็นไหม Baking นะครับ ราคา หก ปอนด์เลยนะ เนี่ยในเนี่ยจะขนาดประมาณปอนด์หนึ่งได้นะ เนี่ยลองแกะดูนะครับ แล้วก็ไม่มีมีดเล็กๆ หรือกรรไกรด้วยนะ มาดูกันว่ารสชาติจะสมคำที่เขาแนะนำมาไหม และหายากด้วยนะครับ ถ้าเป็น Exter สาขาที่ Exter เขาบอกว่าเอามาลงเนี่ยน้อยครั้งมากๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะหมดเร็วนะครับ อืมกลิ่นหอมเนียนใช้ได้นะอ่ะให้ดู มันจะเป็นรูปเหมือนนางฟ้าประทับไว้อะแต่มันน่าจะหลายวันแล้วมันก็เลยแบบเหี่ยวไม่ได้เต่งตึงนะกลิ่นหอมมากกลิ่นแบบเออน่าอร่อยนะครับฉันขอลองตัด เออตัดอย่างนี้จะดีไหมเนาะโอ้เนื้อมีความแน่นและเบานะ จากการที่ใช้มีดตัดอึ๊บได้ไหมได้ไหมอ่าอืมข้างในก็จะเป็นเนียนๆแบบนี้ เนียนกริบแบบนี้เลย เห็นไหมงั้นเดี๋ยว แต่จะไม่มีจานแยกแล้วอะจานหมดนะฮะ ก็กินทั้งอย่างนี้แล้วกันนะ ไป หอมหอมอืม อืม รสชาติใช้ได้นะ รสชาติดี ใช้ได้เลยครับ ถ้าใครอยากกินชีสเค้ก เนื้อก็ตามที่หวัง ตามมาตรฐานเลย รสชาติก็อร่อยตามมาตรฐานเลยครับ ไม่ได้ชีสโดดไปหรือรสเข้มไปนะ มีกลิ่นชีสจางๆ ตัวเนื้อเขาก็ไม่แน่นด้วยนะ เห็นอย่างเงี้ย แต่เนื้อเขาแบบไม่ได้แน่นจนกินยากหรือว่าหนักหนักปากนะ อร่อย ถือว่าอร่อยใช้ได้เลย ถ้าใครกินกับชากาแฟที่ตัวเองชอบนะฉันว่าน่าจะถูกใจกัน ราคาก็อยู่ที่ประมาณหกปอนด์ รสชาติได้ตามมาตรฐานเด๊ะๆก็สำหรับคนที่แบบคิดถึงเปลี่ยนบรรยากาศตัวเองบ้างก็ อันนี้ก็โอเคนะ ซื้อแบ่งกินหลายๆวันก็ได้กินเป็นอาหารว่างอะไรเงี้ยก็ได้นะ อีกสักครอบกินหมดชิ้นนี้ก็พอก่อนนะครับ เพราะมันเยอะอยู่นะ เพราะว่าปอนด์นึงเนี่ย อืม นี่ขนาดอยู่ในตู้เย็นมาหลายวันแล้วนะ ก็ถือว่ารสชาติดีเลย รสชาติดีสัมผัสโอเคครับ คือคือซื้อกินได้ถ้าใครคิดถึงอยากกินชีสเค้กอยากกินอะไร ตัวนี้ อยู่ นะฮะ วันนี้ก็คงมาเท่านี้ Eatary Number Two จะเป็นคอนเทนต์สั้นๆ มากินรีวิวปกจบ ส่วนตัวแชมว่าโอเคเลยนะ ดี ถ้าใครอยากกิน อันนี้แนะนำได้ว่าลองซื้อกินดู ไปแล้วครับ บ๊ายบาย